ครับ สำหรับ New Normal ถามสำหรับทางร้านนะครับที่ เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงกับลูกค้าเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับ ความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยออกจากร้านพี่ไปเนี่ยก็คือลูกค้าทุกคนเนี่ย ช่างทุกคนเนี่ยจะต้องมีการทำความสะอาดอุปกรณ์ ต่างๆในการที่จะ ใช้ในการตัดผมนะครับเพราะว่า พวกนี้ก็สำคัญเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดโรคอะไรมาไงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็ช่างก็จะมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นอกจากว่าลูกค้าใช้ในสิ่งที่เราต้องการที่จะให้เข้ามาแล้วเนี่ย ช่างซึ่งเป็นผู้ กระทำในการตัดผมเนี่ยเราก็ต้องป้องกันพวกนี้ด้วยช่างก็ต้องทำความสะอาดมือเจลล้างมือด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความปลอดภัยออกก่อนที่จะออกไปด้วยครับ ครับขอบคุณครับ